ไปต่อกันที่ภาคอีสานนะครับที่นครราชสีมาถือว่าเป็นจังหวัดที่มี 16 เขตเลือกตั้งมากเป็นอันดับ 2 ของประเทศนะครับที่นั่นมีความหลากหลายของปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจนะครับที่ประชาชนที่นั่นอยากจะให้เร่งแก้ไขเร่งด่วนเพราะว่าโคราชเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางเขตเศรษฐกิจของอีสานเลยนะครับติดตามเรื่องนี้กับคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภรายงานสดมาจากนครราชสีมาครับอาจารย์ครับ
คุณอนุชาคุณปวีนาคะในอดีตโครงสร้างทางเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมานะคะมาจากภาคเกษตรกรรมเป็นหลักก็จริงค่ะแต่ในปัจจุบันค่ะรายได้หลักนั้นมาจากภาคอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าสัดส่วนนั้นมีมากถึง30%เลยนะคะมีโรงงานมากถึง 1,800 โรงงานค่ะเฉพาะโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังขนาดใหญ่มีมากถึง 22 แห่งค่ะและยังไม่รวมลานรับซื้อมันอีกกว่า 100 แห่งนะคะ ส่วนที่ลดหลั่นลงมาค่ะก็จะเป็นภาคเกษตรกรรมนะคะรวมถึงด้านการบริการนะคะที่จะรวมไปถึงการค้าขายด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ซึ่งที่ดิฉันพูดมาเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นภาพที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าการสร้างงานและสร้างเงินนั้นเป็นเรื่องสำคัญและไม่แปลกค่ะที่ทุกครั้งที่ทางพรรคการเมืองเองจะชูนโยบายด้านเศรษฐกิจแก้ปัญหาปากท้องและทิศทางการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ดิฉันได้พูดคุยกับสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะระบุว่าปัญหาที่ควรเร่งแก้ไขด่วนนะคะก็คือปัญหาค่าไฟแพงแรงงานที่ไม่เป็นไปตามความต้องการของตลาดและที่ต้องจัดการเลยนะคะนั่นก็คือปัญหาหนี้ครัวเรือนค่ะขณะที่ปัญหาของจังหวัดนครราชสีมาก็ต้องเร่งรัดโครงการต่างๆที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งระดับจังหวัดและภูมิภาคค่ะ
ราชเองก็จะแยกปัญหากับทางภาคอีสานเนี่ยอาจจะแยกอาจจะกันไม่ออกนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นระดับของจังหวัดนครราชสีมาเองนะครับก็คงจะต้องเร่งรัดแล้วก็แก้ปัญหาโครงการต่างๆที่รัฐบาล ชุดก่อนๆเนี่ยนะครับได้กำหนดเอาไว้แล้วให้เสร็จสิ้นโดยเร็วนะครับเพื่อจะตอบโจทย์การฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับคือวันนี้เศรษฐกิจถือว่า ยังมีความบอบบางอยู่นะครับอย่างโครงการมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชเนี่ยนะครับก็ต้องเร่งรัดให้เสร็จโดยเร็วเพราะว่าจริงๆก็เลยกำหนดมาพอสมควรแล้วนะครับโครงการรถไฟความเร็วสูงซึ่งก็ยังจริงอนุมัติมา 2-3 รัฐบาลแล้วนะครับก็ยังสร้างได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับ
จังหวัดนครราชสีมามีมากถึง 32 อำเภอนะคะ มีพื้นที่ทางเศรษฐกิจส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ที่อำเภอปากช่อง อำเภอเมืองนครราชสีมา อำเภอโชคชัยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยวและโรงงานขนาดใหญ่นะคะ คุณปวีณาคุณอนุชาคะนอกจากเรื่องของการลงทุนและความเจริญที่กระจุกตัวอยู่ในบางพื้นที่แล้วปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านรายได้และคุณภาพชีวิตก็เป็นปัญหาสำคัญของเมืองใหญ่อย่างจังหวัดนครราชสีมาเช่นกันค่ะเราจะไปฟังเสียงสะท้อนปัญหาเศรษฐกิจที่ซบเซานะคะแต่กลับสวนทางกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นนี่คือสิ่งที่ชาวโคราชอยากจะให้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาแก้ไขอย่างเร่งด่วนติดตามจากรายงานของคุณไพฑูรย์ธุรพันธ์ค่ะ
โอ้ยใจพูดจะพูดยังไง ก็มันกี่สมัยแล้วเวลาหาเสียง ก็ว่าจะมาทำตรงนั้นตรงนี้ให้ พอเป็นแล้วก็เงียบ ทุกสมัย ก็เหมือนเดิม ไม่เห็นช่วยอะไรได้ ไปใช้สิทธิ์เรามีติดเราต้องไปใช้สิทธิ์อะไรลูกจ้างอะไร เงินคนแก่เงินอะไรนู่นน่ะ
ชาวชุมชนริมรางรถไฟอำเภอเมืองนครราชสีมา สะท้อนถึงความสิ้นหวังต่อแนวทางการแก้ปัญหาไล่รื้อชุมชน เพื่อก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง เธอต้องเตรียมย้ายออกจากบ้านที่อยู่มานานกว่า 30 ปี เช่นเดียวกับอีกหลายครอบครัว แม้พวกเขาจะพร้อมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แต่ก็หมดหวังที่จะอยู่ในพื้นที่ริมรางรถไฟ
ทางรถไฟ อย่างนี้เดียว ถึง บ้านนะ
นโยบายรัฐสวัสดิการต่างๆ จึงเป็นความหวังสำคัญ
ครับก็อยากได้คนดีนะครับ หนูอยากได้คนดีไหม
อยากได้คนดี
นี่อะไร
ว่ามันช่วยประเทศชาติ
ประเทศชาติจะดีขึ้น บ้านเมืองจะได้ มาสามัคคีรองดองกันอยากให้สามัคคีกันหมดทุกคนแล้วครับ คนร้ายคนดีก็ให้ดีกันนะทุกคน ให้สามัคคีกันนะ
ให้ดี
จังหวัดนครราชสีมาเป็นพื้นที่ที่มีการพัฒนาด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่พักคอนโด มีการลงทุนสร้างศูนย์การค้า เกิดย่านเศรษฐกิจใหม่ๆ ในตัวเมือง ทำให้เกิดการจ้างงาน แต่แรงงานรุ่นใหม่เองก็คาดหวังว่าค่าแรงจะปรับสูงขึ้น
ความรู้สึกส่วนตัวก็อยากให้ หลายๆอย่างมันดีขึ้นเรื่องพวกเงินเดือนอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ พวกของที่อาจจะราคาขึ้นอาจจะช่วยในเรื่องนี้ได้ครับหลังการเลือกตั้งครับ ประมาณนี้ครับ ใช่ครับผม
ไม่ใช่แค่พื้นที่ที่พัฒนาแล้วประสบผลสำเร็จ การลงทุนและธุรกิจบางส่วนก็เจอปัญหาจากสภาพเศรษฐกิจซบเซาในช่วงที่ผ่านมา ขณะที่มุมมองผู้ประกอบการรุ่นใหม่ อย่างเจ้าของร้านขายส่งสินค้ากิฟต์ช็อปก็มองว่าเศรษฐกิจระดับล่างยังฟื้นตัวได้ยากกำลังซื้อของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยหรือรายได้ปานกลางก็ลดลง
หนูก็อยากให้คนที่เขาอ่ะจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าใครก็ตาม คือมองเห็นประชาชนทุกคนอ่ะ เป็นหลักก็คือไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนอ่ะทุกคนเขาก็ต้องทำมาหากินอยู่แล้ว มันไม่ได้มีผลมากก็จริงแต่หนูคิดว่ามันก็มีส่วนกับทุกๆคน ก็คืออยากให้เขามองประชาชน เป็นที่หนึ่ง
หลายคนสะท้อนตรงกันว่า พวกเขาอยากเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับชุมชน การค้าขายที่ดีขึ้นไม่ขาดทุน ประชาชนมีรายได้ที่สอดคล้องกับค่าครองชีพ ซึ่งเป็นความหวังที่ฝากไว้กับรัฐบาลชุดใหม่ ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ไทยPBS
ค่ะคุณปวีณาคุณอนุชาคะและบรรยากาศการเลือกตั้งในเช้าวันนี้ค่ะดิฉันมาปักหลักสังเกตการณ์นะคะที่หน่วยเลือกตั้งของเขตเลือกตั้งที่1นะคะที่วัดสุทธจินดาวรวิหารค่ะจุดนี้นะคะเป็นจุดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะจะเดินทางมาใช้สิทธิ์ค่ะซึ่งขณะนี้เองนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็ผู้อำนวยการกกต.นะคะนครราชสีมาก็อยู่ที่นี่เพื่อสังเกตการณ์แล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะก่อนที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์นะคะในช่วงเวลา 8 นาฬิกาค่ะ